แนวใดน้อ
นี่เด้นี่หอยจังซี่ที่นี่ หอยไว้จังซี่แล้วก็นี่หอยไว้จังซี่ตัวนี้มันหลายแห้ง
อืม ครับ
ตัวนี้มันหลายแห้งมือที่แรกมันมาเข้าเต็มเลยเด้
ครับผม
มือตำบิดนี่มันสิหมดแล้วล่ะนี่คือจังมันบ่มีมา
ครับ ครับ
แล้วก็ย่อทั้งกกม่วงนำแน่
ครับผมโอ
นั่นเอาหอยไว้มัน
้ย
นี่ว่างนี่หลายแห้ง
แต่ว่า จักสิว่าจั่งใดล่ะมันเป็นการล่อที่ผิดนะพ่อ
โอ้
พ่อ
บอกแนะนำพ่อแน่
คันขออนุญาตบอกเด้อพ่อเด้อ
ได้
ให้พ่อล่อแบบข้างสวนเฮานี่พ่อ
เชิญ
สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวทัดมาฮอดบ้านน้ำแทงครับพี่น้องครับ จังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวสิให้คุณพ่อเพิ่นบอกอีกเทื่อนึงนะฮะ พ่อเพิ่นขอความช่วยเหลือไปนะฮะว่าให้มาเบิ่งสวนให้แหน่นะฮะ จัดยามาให้แหน่ นะครับบ่าวทัดได้มาฮอดสวนแล้วเดี๋ยวสิมาถามถึงความ นะครับเป็นไปเป็นมาของคุณพ่อเพิ่นนะครับพี่น้องครับไปกันเลยครับครับบ่าวทัดพาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับฮอดหม่องฮอด หมู่ฮอดสวนคุณพ่อพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่าวทัดบ่ได้ใส่ไม้กับพ่อเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อพอดีว่า เอาแบบเพียวๆเลยเนาะ มื้อนี้บ่าวทัดมาฮอดจังหวัดศรีสะเกษบ้านหยังพ่ออยู่นี่ครับ
บ้านน้ำแท่งหมู่ที่ 4
ครับบ้านน้ำแท่งหมู่ที่ 4ตำบลสำโรงปราสาท
ตำบลสำโรงปราสาท อำเภอปางกู
ครับผม จังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮาเนาะพ่อเนาะ
จังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮาแมน
ของเขาเจ้าตัดกันสนั่นสะเนือนแหละของพ่อ ยังดกอยู่ พ่อครับ พ่อประสบปัญหาแนวใดนอจังให้บ่าวทัดได้มาฮอดหัวฮอดสวน
ก้นมันเหี่ยว
อืม
ก้นเหี่ยวก้นมันลวก
ครับ
ตั้งแต่ก่อนก็เก็บมามันก็โดนเติบล่ะแต่มันก็บ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
บัดนี้มันเพียงมาเป็นได้ 2-3 มื้อหั่นล่ะ มันก็เลยเข้ามันก็เป็นแนวนี้
อืม กระล่วงแนวนี้เนาะพ่อเนาะ
ก็ลวงก็โลนเป็นสิตะกี้บ่มีเนื้อโลนไดมาถัดบ่มีเลย
มันเน่า เน่าเพราะว่าหนอนแมลงวันเข้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องครับนี่ครับ อืม
ตะกี้มันก็หน่วยใหญ่มัน นี่มันจะหลุดจังซี่ได้เลยแต่ก่อน
ครับครับครับอู้น้อยน้อยน้อยใหญ่ก็บ่เหลือได้พ่อคันหนอนบ่เข้านี่
แม่น
ขายดีดีตัว
ขายดีนิดหน่อยแต่ขายดี
บ้านนี้อยู่บ้านเฮาพ่อขายโลจักบาทครับนี่
ขายโลละ50 บาท40 ถึง 50 บาท
<laughs> พี่น้องเอ้ยไปถ่ายทำมาหลายสวนแล้วมีสวนนี้ขายได้ราคากว่าหมู่
50 บาท เมืองมันเน่าถิ่มเบิดเนี่ยสิได้
ก็บ่ถึงกับเน่าเบิดพ่อยังพอเฮา ได้ต่อยอดอยู่
ก็ประโยชน์อยู่
แต่ว่ายังมาทันอยู่เนาะ
โอ้ยเป็นยังบุญอยู่ตัว
นี่ครับนี่เด้อนี่เด้อ
พอบ่ทัด
ก็ยังมีพ่อได้ต่อยอดอยู่พ่อได้เอาทุนคืนอยู่ นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวทัดมาเบิ่งงานให้ฮอดหมองฮอดบอลพี่น้องครับมา กับแม่บ้านกับลูกสาวนะครับ พ่อครับเฮาปลูกมาได้จักปีจักเดือนแล้วครับนี่ครับ
ปลูกมือวันที่14มีนาคม
14 มีนาคม
100ต้น
100ต้น
แล้วก็วันที่ ไอ้13เมษาอีก 110ต้น
ครับ ครับผม
ทั้งหมดเขาก็ตื้มมานำเขาแถมมานำ10ต้น
อืม
ก็เลยเป็น210ต้น
ครับผม
วันนี้มันหน่อยๆกลัวๆหมู่มันน่ะก็มันบ่เกิดมันบ่ติดว่ายังไงเนี่ยปลูกท่วมแรงเนาะ
ครับ ครับ ทั้งหมดได้จักเดือนก็พอ
ก็เดือนปลูกเดือน4กับปลูกเดือน5
ปลูกเดือน4ปลูกเดือน5
2566พร้อมไล่ๆกันนะเพราะว่าเฮ็ดดินใหม่ดินคูนใหม่
ครับครับ ดินเป็นดินถมบ่พ่อ
ดินถมปีเดียว
เพิ่นมากดินถมเด้อครับพี่น้องเด้อ
เป็นดินถม
ผู้น่าแตกไล่บีแตกไล่ง่าพี่น้องเลย
แต่ว่าหญ้าก็เกิดคักเด้
พ่อเพิ่งพ่อเห็นผมซาโพด
เห็นสาโพดแต่ว่าโอ้ยนอนก็บ่หลับว่าสิไปหามันอยู่บ้านน้องอึงแล้วมื้อนั้นได้ข่าวว่ามาบ้านน้องอึงว่าสิไปลัด
อ๋อแต่ปีกายพุ่น
ปีนี้ล่ะ
ปีนี้ โอ
ว่าสิไป้ลัดบ่อึงบ่ทานอยู่บ้านน้องอึงเหมือนอยู่สวนอิหยังแม่แต้วหรือแม่หยัง
ครับผม
ว่าสิไปลัดจักสิไปวิธีใดบัดนี้ก็บ่ทันได้ฮู้
นี่ครับพี่น้องครับ น้องเนยเอาขวดยามานี่บังลูก เอามาให้พ่อหน่อยเร็ว เดี๋ยวสิให้พ่อเพิ่นใส่ยาตัวนี้
จัง
นะครับ
ได้หาโทรหาเอิ้นไปขอความช่วยเหลือมาเบิ่งมาเหลียวให้ในถือนี่ว่าคันหามันขึ้น
ครับ
หรือมันพอตัดหรือจังได
ยาตัวนี้มีเวลาเก็บเกี่ยวอยู่นะครับเดี๋ยวเบาทัดสิบอกพ่ออีกเทื่อนึงว่า หลังจากฉีดแล้วจักมือเขาจังเก็บเกี่ยวจังซี่นะ หน่วยมันก็งามอยู่พี่น้องครับหน่วยถือว่างามอยู่ เพียงแค่ หมองนี้มันอยู่ไกลชุมชนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อยู่ไกลชุมชนบ้านนี้หลักๆเลยคือเฮาบ่ได้กางมุ้งนะครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นปีแรกนำเนาะ พี่น้องครับผลพวงมันมาจากหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับคือเฮาปลูกบักทั่วจังซี่ นะครับแมลงวันทองอ่ะ มันมาจากหลายอย่างหลายแนวกล้วย ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ใกล้บ้านนะพ่ออยู่ใกล้หมู่บ้านครับผู้นั้นก็ปลูกผู้นี้ก็ปลูก ผลพวงมันก็เลยมาจากแนวอื่นนะครับพี่น้องครับเนาะมาเข้าสวนเฮานะฮะ แป๊บเดียวเท่านั้นพี่น้องครับตัวนึงนี่ไข่ใส่ได้100หน่วยพุ่นนี่พ่อ พี่น้องครับนี่ไตฟอร์ดครับ
ได้ฟอ
ไตฟอร์ดนะฮะ มื้อนี้บ่าวทัดมานำเสนอหอดหมองหอดสวนเลยนะครับพี่น้องครับเนาะ
ได้ฟอโอ้
ขวดละ710 บาทนะพ่อค้างขวดนะ
เป็นจังบุญเลยเด้อบาดทีนี้
เนี่ยค้างขวดนี่710 บาทพี่น้อง
บ่ว่าจะมันสิได้สู้อีกเลยนี่
ครับครับ กำลังใจมาฮอดสวนแล้วนอกเหนือจากเฮาเอาบ่อยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เฮาใส่ ยาล่อบ่อยู่นะครับพี่น้องบ่ขอบอกว่ายาตัวนั้นเป็นยาอีหยังนะฮะ แต่ว่าเฮาล่อแล้วมันหัดบ่อยู่
บ่อยู่
เดี๋ยวผมสิให้พ่อใส่ตัวนี้บาดนี้
ใส่ตลอด
คันมีหนอนอีกผมบ่เอาเงินพ่อบาทเลย
โอ้ยสาธุนะแม่สาธุนะแม่ พอได้เฮ็ดอีกจักไรเนี่ย
<laughs> เออ
ว่าสิต่ออีกอยู่ไดว่าสิสู้อีกคันมันบ่เป็นหยังก็ว่าสิต่ออีกจักไรหนึ่งเบิ่งว่า
ครับ
อู้น้องสาพุ่น
ครับ
คุ้มเขต
มื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆคือคุณพ่อบ่สบายนำเนาะพ่อเนาะ
บ่สบายนำ
ออกแดดบ่ได้ นะฮะ เพราะว่าเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เนาะพ่อเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
เปลี่ยนแปลงไข่
นี่ครับนี่ครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่จักต้นพ่อ
210ต้น
ก็ถือว่าหลายถือว่าหลายครับ210ต้นพี่น้องครับ ถ้าเอาดีๆถ้าต้นใหญ่ได้ 2-3 ปีไปแล้วเงินหลายแสนเนี่ยพ่อ
ก็คิดว่า
ครับยังบ่ได้ก็ 2-3 แสน
ก็สิ
นะฮะ
จังมาอยากปรึกษาหารือกับบ่ทันว่าสิสู้อีกไรหนึงอยู่
<laughs> พี่น้อง
ให้น้ำมันลดมันลงได้ก่อนลดมันถมดินบ่ทันได้
มือว่า 2-3 มื้อว่างหันนี่บ่าวทัดมา ทำธุระ มาส่งต้นพันธุ์นะครับ อยู่แถวๆอำเภอวาริน พ่อมันโทรหานะครับพี่น้องครับนี่คือสาเหตุนะฮะ เอาบ่าวทัดว่าซั่น งวดก่อนว่าสิมาหาพ่อบ่ได้มาว่าซั่นผมยากพี่น้อง นะครับ ผมก็เลยว่า จังไดพ่อเพิ่นก็เคยโทรนัดบ่าวทัดเทื่อนึงแล้วนะฮะบ่าวทัด บ่มีโอกาสได้มา บาดนี้ก็เลยตัดสินใจว่าภายใน3มื้อเนาะพ่อเนาะ
สามมือ
ว่าสิมาหาพ่อ
ก็มาฮอดอหลี
มาฮอดอีหลี
ฮอดอหลี เก่งโพดจังว่า
<laughs>
เก่งแฮงเก่งแฮง
เอาว่าเกิดความสามารถบ่าวทัดก็ไปได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ได้ของดีแล้วบาดนี้
ครับผม ขวดละ 710 บาทนะครับพี่น้องครับสามารถโทรหาบ่าวทัดได้เลยนะครับถ้าฉีดแล้วยังมีหนอนอยู่นั่นบ่าวทัดเอาเงินคืนนะฮะบ่มีหยังหลายดอกนะครับ
นี่ละ
ตัวนี้การันตีให้นะฮะพี่น้องครับเนาะ จากหัวจากสวนนะครับ บ่าวทัดโดยตรงเลยที่ปลูกอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วก็ เก็บไปบ่มีหนอนจ้างหน่วยพี่น้องครับปีนี้แทบบ่ได้ฉีดซ้ำนะฮะฉีดเทื่อเดียวจบเลย
อืม
พ่อก็เก็บหน่วยที่มันเน่าก่อนนี่ออกให้หมดเลยล่ะเฮาก็ฉีดนะครับ
แม่
พอ เฮาเก็บออกเบิดแล้วถ้าเฮาฉีดไปแล้ว มันยังมีหนอนบ่าวทัดเอาขึ้นคืน
เออ
ครับผม มันสิบ่มาไก่เฮาเลยนะฮะ
ได้ของดีเลยเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ไม่จำเป็นต้องล่อเด้อพ่อเด้อ ไม่จำเป็นต้องล่ออุ้ยบักทั่วเนาะพ่อเนาะพูดนะ
แต่
ปลูกหน่อยแต่พ่อ
ปลูกไว้อยู่จังซี่บ่ไปพี่น้องเพิ่นเขามาเก็บเพิ่นก็มาเก็บไปตำไปหยังนะ
ครับผม
บ่ค่อยได้หดได้หยังดอก
สิย่างไปทั้งพุ่นก็คือจังแดดเถอะบุเนาะพ่อเนาะ
แดดแต่กระทั่งมีน้ำปล่อยน้ำขึ้นนะ
เอาเดี๋ยวจังสิบินมุมสูงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ วันนี้ อันนี้คือเฮาอยู่ติดทางเลยเนาะพ่อเนาะ
ทิศทางละย่างเฮ็ดใหม่ๆหั่นล่ะ
โอ้แนวนี้มันก็ดีแล้วเนาะ แขกไปไทยมาเพิ่นก็เห็นเลยเด้นี่
แม่น
ในความคิดของเฮาอนาคตข้างหน้าเฮาคิดสิกางมุ้งบ่พ่อ
ก็คิดว่าอยู่คันแม่นมันบ่อยู่คันมันอยู่ก็คือสิบ่ได้ก้างวะ
อืม
เบิ่งก่อน
ครับ
แล้วแต่บ่ทัดสิเป็นผู้ซอยเหลือล่ะ
ครับคือกางมุ้งนี่ข้อดีของเพิ่นก็คือ กันแมลงหนอนผีเสื้อกลางคืนบ่ให้มาเจาะครับพี่น้องครับแต่ว่ากันแมลงวันทองบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับแมลงวันทองมันบินสูงนะพ่อ
มันเกี่ยวกันบ่เนาะกับบักม่วงเนาะว่าซั่น
เบิดเมืองครับพ่อ
โอ้ยมันสิเป็นอันนั้นล่ะมันจังมานั่น
มันมาตอมดอกบักม่วงแน่มาเจาะบักม่วงน้อยแน่
มันสิฟันลงก็คือจังมันดกอยู่
<laughs> ผลพ่วงพี่น้องผลพ่วง นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าสวนของเรามันอยู่ในขอบเขตของหมู่บ้านเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ครับก็ว่ากันไปนะฮะ
อาจารย์
<laughs> สวัสดีครับพี่ครับ
นี่ได้มาให้แล้วนี่
ลูกสาวพ่อเนาะพี่เนาะ
แม่นลูกสาวคนต้นสาวใหญ่
โอ้
นี่ล่ะ นี่ผู้เพิ่น
<laughs> อืมอู้รสชาติดีนะพ่อเด้อ
รุ่นนี้ช่วงว่าหันหลายแต่ได้บ่ทันแต่มันบ่ทันได้เป็นแนวนี้
อืม ครับ
ดูจนว่าได้
สวัสดีครับพี่สวัสดีอีกเทื่อนึงครับผมครับ
จนว่าสิได้หักแต่ว่าสิได้หักได้เพ่ต้นมันจะได้มัดยุ่มไว้
อืม
เก็บจากพี่ขึ้นพี่
ครับผม
ก็นี่มันสิเป็นรุ่นของมันเป็นรุ่นที่สองที่สามเลยเด้
เฮ็ดปีแรกบ่ทันถึงปีอยู่ก็ได้ชิมหน่วยเนาะพ่อเนาะ
บ่ ทัน
โอ้เราได้หอดขายได้นี่
ได้ขายบ่แม่น
<laughs>
ขายได้หลายบาทของเราแต่เป็นหยังมันก็จังเป็นหนอน
ขายแล้วขายได้ขายต้นละ
พ่อเพิ่นโทรหาผมสองเทื่อละพี่เทื่อที่สองนี่ผมมาจนได้นะฮะ ก็บอกเพิ่นว่า3มื้อสิฮอดสวนพ่อนะครับก็คือฮอดเลย นะฮะ
ต้นใหญ่บ่น่าตัวตัดที่แหละว่าถ้าเราต้นหน่อย
หน้าที่การงานอยู่หัวอยู่สวนก็หลายอยู่ได้แต่ว่าผีกมาให้นะครับพี่น้องครับเนาะ
โอ้ยขอบคุณบ่าวทัด
โอ้ยบางทีล่ะพี่น้องครับนี่
ผู้นี่บอกเพิ่นผู้เพิ่นอยู่ในโทรทัศน์คือเห็นเพิ่นในโทรทัศน์
นี่ละ
ได้แล้วคือเป็นบุญ เปิดคนมาเบิ่งแน่เขาจะได้ปลูก
<laughs> พริกขี้หนูเนี่ยพ่อเนี่ยเนาะ
พริกขี้หนู
โอ้พันแท้เลยพี่น้องครับ อู้ดกแห้งดกแห้ง
มันเผ็ดแห้ง
เผ็ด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 หอมหอม
นี่รุ่นจังซี่มันนี่อุ้ยบ่ทันเลยว่าหั่นเนี่ยวังเก็บรอบๆแรกวังเดือนเก้าเดือน10เดือน11นะ
ครับครับ ครับ
ในหัวต้นละ8 โลคุณได้อาจารย์
เก็บแต่ละเที่ยวนี่เก็บแต่ละเที่ยวนะแต่ละต้นนี่เที่ยวนี่
ครับครับ ครับ ก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณคุณพ่ออีกคือกันนะครับพี่น้องครับเนาะที่ให้มาเด้
ดอกต้นละ
ให้ได้มาฮอดหัวฮอดสวนได้มาเห็นได้นำความรู้ไปฝากตอนพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดได้เด้เฮ็ดบ่ได้นำ นะครับเนาะ ก็สิได้เป็นแรงผลักดันนะครับว่ายังมีคนคอยซอยเหลือเรื่อง การเป็นไปเป็นมาของพุทราสามรสนี่เฮ็ดจังไดให้ได้ขายเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บ่าวทัดก็นำฮอดหัวฮอดสวนเบิดสู่สวนล่ะถ้าพี่น้องท่านใด จำเป็นอีหลีต้องการอีหลีแล้วครับบ่าวทัดก็นำจนฮอดนะฮะ พ่อ จากนี้ไป อุบลนี่ประมาณจักโล
205 โล
205 โลไปกลับ
ไอ้210 โลไอ้410 โล
<laughs> บ้านนี้บ้านผมออกจากตัวเมืองอุบลไปอีก80โลพี่น้อง
อืม
ไปกลับเกือบ6พ่อไปกลับเกือบ6นะฮะ บ่าวทัดกระสู บ่ได้คิดเงินน้ำพ่อบาทค่าน้ำมันพี่น้องครับคือ
อืม
มาโดยใจอีหลีนะฮะ มาโดยใจอีหลีได้พ่อ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณ
บ่แม่นแค่ออกโทรทัศน์บ่แม่นแค่ออก YouTube เด้
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ครับ คือ
ใจออกก็ได้ว่าคันมันนี่บ่ทัดมาซอยสิสู้ได้บัด
ห้ามตัดทิมพี่น้องท่านไหนเฮ็ดบ่ได้ห้ามตัดทิมเด็ดขาดครับพี่น้องครับให้คิดเห็นตอนเฮาอยากปลูกเนาะพ่อเนาะ
แม่นก็คือว่า
ครับ
ไปปรึกษาบ่ทัดก่อนว่า
เอานี่พ่อปลูกจังไดครับนี่ผมว่าพ่อบ่ได้ปลูกเป็นแถวเด้
ที่แรกเพิ่นก็ว่าเฮ็ดเป็นแถวล่ะบัดนี้มาเบิ่งแล้วมัน เอาแบบ ซิกแซกไปเลยกันหามันใหญ่ขึ้นมาคือของหมู่เพิ่นเฮาก็ค่อยได้โน้มปากันตั้งแต่เป็นสองทางยางว่าง
ให้มันเป็นโฮม
แม่น
สิได้มีโฮมมีเงา
สิได้มีผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดเป็นแถวเป็นแนว
ครับ
มันหลังๆมาไปพ้อของบ่ทัดในโทรศัพท์มันล่ะแพงแต่งามมันน่ะอยู่ในกลางป่ายางนั่นน่ะ
ครับ
โอ้ยยายไอ้ผิดแล้วเด้อเด้อว่า
<laughs> เดี๋ยวเด้อพอเด้อ
คือบ่ค่อยได้มีความรู้เรื่องจังซี่บ่ค่อยได้ศึกษา
ใส่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งว่าดินพ่อนี่เป็นดินเหนียวเนาะพ่อเนาะ
ดินเหนียวดินหนองสาดิน
ครับเป็นดินลูกรังเป็นดินเหนียวลูกรัง นะครับพี่น้องครับ หมดปัญหานะฮะ แต่ถ้าพ่อก็อยากสบายใจพ่อก็ล่อคือเก่านั่นล่ะล่อไว้นำแต่การล่อของพ่อนี่ อ่ะย่างไปเบิ่งหม่องขวดล่อก่อนพ่อจักหน่อย เดี๋ยวบ่าวทัดสิให้เบิ่งนะครับ วิธีการล่อแมลงของพ่อนี่ล่อแนวใดน้อ
นี่เด้นี่ปล่อยจังซี่ที่นี่ ปล่อยไว้จังซี่แล้วก็นี่ปล่อยไว้จังซี่ตัวนี้มันหลายแห้ง
ครับ
ตัวนี้มันหลายแห้งมือที่แรกมันมาเข้าเต็มเลยเด้
ครับผม
มือตำบิดนี่มันสิหมดแล้วล่ะนี่คือจังมันบ่มีมา
ครับ ครับ
แล้วก็รอทั้งกกม่วงนำแน่
ครับผมโอ
นั่นเอาหอยไว้มั้น นี่ว่างนี่หลายแห้ง
ย แต่ว่า จักสิว่าจั่งใดล่ะมันเป็นการล่อที่ผิดนะพ่อ
โอ้บอกแนะนำพ่อเนี่ย
คันขออนุญาตบอกเด้อพ่อเด้อ
ได้
ให้พ่อล่อแบบข้างสวนเฮานี่พ่อ
เชิญ โอ้
นี่คือเฮาล่อในต้นอ้อยต้นหยังในหัวเฮานี่
คือบ่ต้องรอเขาในสวนเฮา
บ่ต้องล่อเขาในสวนนะครับพี่น้องครับ
รอกับพิษบ่แห้งเลยเนาะ
ตั้งแต่ล่อก็ผิดแหละพ่อขออนุญาตย่างไว้ตั้งผลจักหน่อยนะครับผมสิไปอธิบายให้ฟัง
อืม
คือ
เบิ่งเนี่ย
ถ้าล่อรอบนอกนั่นได้อยู่อ้อมสวนน่ะรอบนอกได้อยู่
โอ้
แต่ว่า บ่าวทัดมองไปเห็นขวดของพ่อเนี่ย นะครับมันอยู่ในต้นกลางสวน
อืม
ครับมันเป็นการล่อเข้าสวนนะครับ
พูดกับแม่นได้บ่ทัดพูดกับแม่น
ครับเอาออกให้หมดเลยเด้อพ่อเด้อ
อันนึง แล้วก็นี่อันนึง
ครับ
แล้วก็นั่นอันนึง
ครับซ้ำลอยเขาเข้ามานะครับ
โอ้ย
คือเขาก็มาเห็นหน่วยเขาก็เจาะก้อนล่ะครับ
โอ้
นะฮะพี่น้องครับนี่ <coughs> การเฮ็ดขวดล่อก็ถือว่าเฮ็ดถูกอยู่แบบนี้ล่ะ นะครับแต่ว่ามันเป็นการล่อเข้าสวนนะฮะ
รอเขาสวน
นี่พี่น้อง
บ่ดอกมันจังหลายเอาเหลือ
<laughs> ไมค์อาจสิบ่ดังได้จักหน่อยพี่น้องเพราะว่าผมบ่ได้ใส่ไมค์เด้อครับเด้อใส่ไมค์โทรศัพท์โดยตรงเลยนะฮะ ก็ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อที่ได้ให้ มาเยี่ยมยามถามข่าวฮอดหม่อง
อันจังซี่มันก็ซอยได้แน่อยู่ได้ว่าท่านนี่
นะฮะ ครับ
อันดักแมงวันนี่
ตัวนี้มันก็ได้ตั้งแต่แมงวันทั่วไปที่พ่อ
แม่นเพราะว่าอันมันมีน้ำมักอยู่นี่เพิ่นก็มาอยู่นี่วันนี้ยายก็เลยเอาอันมาใส่
ครับ ครับครับตัวนี้บ่มีผลเสียเลยพ่อ
เนาะเป็นหยังเนาะ
ตัวนี้แมลงวันผลดีครับมันสิซอยตอมเกสรดอกนั่นไปใส่ดอกนี่จังซี่นะ
เพิ่นมีน้ำมักเพิ่นก็เลยมากองอยู่นี่
ครับน้ำมักของพ่อเป็นน้ำมัก
ไอ้
พ่อดสองบ่
แม่นพระสอง
ครับพี่น้องครับหน่วยก็ยังออกมาเรื่อยๆอยู่เนาะพ่อเนาะ โอ้สิบ่ได้ตัดง่ายที่สันนี่เนาะ
ตักอัน
พุ่นละเดือนเบิดเดือนพฤษภาพุ่นละพ่อจังตัดมัน
ท่านอยู่ตรงน้ำมันนี่เนาะ
ท่านอยู่ครับพ่อท่านอยู่
โอ้ยตัดอยู่เลย
นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเนาะ เมาทัด เอาให้ผมถามอีกแน่พ่อ
แต่ว่า
เฮาเป็นจังไดเฮาคิดจังไดเฮาคืออยากปลูกบักทัน พืชตัวอื่นก็มีหลากหลายอยู่
ตามหลักมันก็ที่เรียกบ่ได้ปลูกบักท่านไหน
ครับ
ปลูกคา
ปลูกข่า
เต็มหมดนี่แหละปลูกคา บัดนี้ทั้ง แม่ค้าเขามาเขาก็มาให้ตัดให้เขา
ครับ
แต่มันก็ คือเอาไปมันเบิดเลยได้คาบ่คือเนี่ยบ่คือแนวอื่นแนวขุดเอาเบิดเหงามันเนาะ
เนาะ
อันนี้ก็บ่มันก็บ่มีการสิขยายออกมาก็เลยมาคิดเบิ่ง เห็นบัดนี้เห็นในโทรศัพท์หั่นละ
ครับผู้นั้นก็ไทยผู้นี้ก็ไทย
แม่น เริ่มต้นเลยเห็นอยู่พี่น้องมันอยู่ทั้งปุ่นไหนทั้งสีเหนือพุ่นทั้งนครพนม
ครับ
ที่เปิดคลิปเห็นที่แรกเลยนั่นมันอยู่นครพนม
ครับ
เราเอาสีหนึ่ง
ครับ
โอ้ยเราได้ หลายล้านแล้วแล้ววะ พันเงินล้านแล้ววะเลยเฮ็ดมาหลายปีแล้วแล้ววะ
<laughs> ครับท่านเงินล้าน
พันเงินล้านมันเงินพันเงินหมื่นเงินอันนี้อะไรแล้ววะเป็นเงินล้านแล้ว
นี่พี่น้องครับมันเจาะแนวนี้นะครับเด้อ
เป็นเงินล้านแล้วแล้วมัน ก็เลยโทรศัพท์ถามเพิ่น เพิ่นก็โยกไปโยกมาเพิ่นก็เรื่องพันนี่เรื่องพันมันนั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยพอหูๆเนี่ยก็เลย
ไปซื้อน้ำผู้เขามี
ผู้เพิ่นมีขาย
ครับครับ
ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนเนี่ยบ่เคยเฮ็ดว่าอยากเปลี่ยนแปลงในระบบการเฮ็ดการเกษตรหลังจากที่
ครับ ครับ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วนะก็เลยมาเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
เฮ็ดมันก็ออกมางามอยู่แล้วแนวดินมันก็ดีอยู่ แต่มันผิดตั้งแต่มัน แต่ว่ามันก็ส่งก็สั่งยากอยู่เด้บ่ครับบ่ได้ปึ๊บปั๊บเลยไดสั่งนี่โอ้โดนเด้
<laughs> มันดังพอมันดังครับมัน
โดนจะคอยเอามาให้ขุดคู่ไว้แต่ว่าแห้งหมด
นี่พ่อเนี่ยผมจะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ พี่น้องครับ นี่ยังตอมหน่วยอยู่นี่ครับนี่ ยังไตหน่วยอยู่เนี่ย
นี่บ่แม่นวันทองตัวจังซี่เนาะ
แม่นครับพ่อ
โอ้
นี่ ไตอ้อมไปอ้อมมาอยู่พี่น้องเอ้ย
หลอกแมงวันเข้าสวนตัวเอาไปเอามา
ครับ
พูนเพิ่นไปหอยไว้ยาย แม่นหมดได้พุ่นข้างๆพูนขวดนะ
ครับ ถ้าหอยแนวนั้นถูกต้องอยู่พ่อ
โอ้
ถ้าหอยแบบนั้นถูกต้องเลยนะครับ ถูกต้องเลย
โอ้
เอาสำหรับคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายแล้วล่ะเอาทัดมาเห็นแล้วก็ฮู้แล้วล่ะว่ามันเป็นน้ำหยังนะครับพี่น้องครับเนาะ หนึ่งก็คือปัจจัยมันมีอยู่ว่ามันอยู่ในเขตชุมชนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ ปัจจัยมันมาจากผลไม้ต่างๆนานานะครับ พี่น้องครับ แล้วก็สองคือ การล่อของพ่อนี่คือ ล่อเข้าสวน
ล่อเข้าสวน บ่แม่นล่อออก
<laughs> บ่แม่นล่อออก
โอ้ย
ครับ เอาวันนี้เว้าทัดสิได้ขอกราบลาคุณพ่อนะครับ พี่น้องครับเนาะ มาฮอดมาถึงแล้วพ่อ โชว์ขวดจักหน่อยนะพ่อ เอ้า โอเคครับพ่อครับ
ขอบคุณบ่าวทัดเด้อที่มาซอยเหลือ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย อยู่บ่ไกล
ครับ ครับ
ว่าหันใจออกกันละบัดนี้สิสู้ได้พี่น้อง
ครับ อ่ะ โอเคครับพ่อ
สู้ต่อ
ขอบคุญขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ฝากถึงผู้ที่เฮ็ดบ่ได้คือพ่อเนี่ย
อันพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ใหญ่อยากปลูกบักทันเนาะ
ครับ
หลายท่านหลายคนก็อยากเฮ็ดอยากทำมา มันเป็นไอ้พืชที่เฮ็ดง่าย
ครับผม
หลักๆ มันปลูกง่ายอยู่ได แต่ว่าเวลาถ้าเฮาเอาอีหลีหรอ เราเฮ็ดยากอยู่เด้อ
ปลูกบ่ยาก แต่ว่าดูแลผลผลิตยาก
ปลูกง่าย แต่ว่าการเบิ่งนี่มันเบิ่งยากอยู่
ครับ
ผมก็ว่าผมเบิ่งแน่อยู่ แต่ว่าก็ยังไปบ่เป็นอยู่
ครับ
จะใจออกอะละ จนท้อ
ครับ
จั่งค่อยได้มาพ้อกับบ่าวทัดเพิ่น ก็เลยโทรหาเพิ่นสองสามเทื่อแล้วล่ะ
<laughs> กดไลค์จักหน่อยนะพ่อ
บัดนี้บ่าวเพิ่นมาฮอด
ขอบคุณหลายๆ
ผมเลย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณบ่าวทัด
อ่ะ ขอบคุณพ่อเช่นกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่มาให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา
ครับผม
ต่อไปก็สิค่อยๆ ให้เป็นวิทยานมา
ครับ
ดูแลสวนต่อไปอีก คือสิบ่ถอยได้บัด สิสู้ต่ออีก
สิได้ไปอีกหลายสวนอยู่พ่อ ในอนาคตข้างหน้าก็ยังต้องไปต่อ
เออ ต้องสู้ ต้องสู้
จนกว่าสิ
ขอบคุณ
เบิดลมหายใจพุ้นละ
เออ
<laughs> เอา ขอบคุณ ขอบคุณคุณพ่ออีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ